เออ
คือยังบ่ได้อาหารคัก
อืม มันคล้ายๆขนมเบื้องเนาะ
จ้ะคล้าย แต่ว่าไส้ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งแป้งแป้งก็ต่างกันที่จักหน่อย
อืม โอ้
ถ้าเวลาเอ็ดแป้งขนมเบื้องก็สิเป็นอีกสูตรหนึ่งก็อาจจะลดพวกแป้งข้าวโพดแป้งตะหลุงแต่ก็คล้ายๆกันบ่ซื้อนมบ่ซื้อเตอสิถ้าแป้ง
มันสิเป็นออก ออกใสๆเด้เนาะขนมเบื้องอะเนาะอันนี้มันเป็นขนมเอ่อเค้กญี่ปุ่น
แม่นจ้ะ
Smaakt het?
แต่อันนี้ถ้าว่าอันลดแป้งบางอย่างก็สิเป็นโตเกียว
Ja. อะโอ้
ก็เอ็ดนำกันได้ได้หมดอยู่ค่ะ
จ้ะๆๆมันก็ดีบ่นี่
แต่ว่าบางตัวต้องลดอัน
อืม
อันลดนี้ <laughs> อร่อยไหมคะ
Lekker zei ze.
กรอบกรอบไหมกรอบพูดซะ
Kop. Beetje knappen, knap.
แม่ลมพัด
<laughs>
มาตู้เอาไปพริกเผาหมูหยองแล้วกัน
เออๆ
Maar dat is een pannenkoeken werd.
โอ้ นึกว่า พูดถึงนึกว่ามันคล้ายๆแพนเค้กแต่อันนี้มันเป็นแบบอัน
อ๋อ มันกรอบไง คล้ายๆกันนะตุ๊กคล้ายๆกันถ้า
<coughs>
ถ้าเอสบอกรอบก็จะเป็นแพนเค้ก
โอ้ Kan ook een soort uh, een pannenkoek maken. Maar
แต่ว่าของนี้มันเป็นแป้งบางแล้วก็นิดเอสกรอบสิมันก็จะเป็นอันนี้
เอ่อมามาอัน uh, Thais
แต่ถ้าเอสอ่าบกรอบก็เป็นแพนเค้กได้จ้ะ
เออ maar Thaise mensen houden van knappelen, dat vandaar.
เป็นเอสได้กัน ค่ะ
Ander keertje, ja.
จ้ะ
Ze verkoopt iedere dag hier. Sa sa voor de werk. อืม
แพนเค้กก็เอสบกรอบแล้วก็ราดนม
เออ
ก็ได้กัน แต่ว่าแป้งเหมือนกับซีตัวนี้มันเป็นเค้กญี่ปุ่นมันก็ซีไปออกกรอบๆเพราะว่าเสิร์ฟแป้งข้าวโพด
จ้ะ
ถ้าแพนเค้กมันมันตรงบนักแป้งข้าวโพดอะนะ
เออๆๆ
คล้ายๆกันอยู่ค่ะ
เออ เข้าใจทำเนาะคนงามเนาะ อื
<laughs>
ม
มากินนะตุ๊ก
เออ
มากินสมัยตะกี้เหอะแต่บัดเอามาขายแล้วนี่บ่ได้ค่อยกิน
อืม ค่ะ บัดตัวเองขายเองพันบ่ได้อยากกินซะ
บ่แต่เป็นคนที่มักเป็นเป็นคือมักเขาเขาอยากขายอยากเขาอยากเซ้งสิอยากได้เลย
เออ
นี่ก็ไปซื้อน้ำเขาเอาซื้อสูตรซื้อตัวเลยมาแม่น
อันนี้น่ะเออ ไปเรียนอยู่กะเหรอซั้น อยู่บ้านเรานี่แหละ
น้องน้องที่อันเอ็ดงานนำกันเขาขาย
โอ
พอแล้วเขาเราย้ายไปเอ็ดงานมองบ้านเขาย้ายเมียบ้านเขา
้ เออๆ ๆ ๆ ๆ
เขาก็เลยอันซิงโต
เออ โอ้ ก็เลยอัน อันนั้นว่างั้น
แล้วนี่ก็เลยเอาเออนี่ก็เลยอันนี้เอามาอาหารพร้อมสินี่นะ
เออๆ ๆ อื
กับเป็นผู้มักกินพร้อม
ม จ้ะ
แต่บัดเอามาเอ็ดเอาบ่ได้กินจักเที่ย
เอาเอ็ดพันอันบ่อยากสาเนาะ
บ่เด้นะตุ๊ก
อืม ขายฮอดจักโมงคนงาม
เอ่อนี่ถ้าวันเสาร์ไอ้วันจันทร์ฮอดศุกร์นี่ก็เปิดห้าโมงฮอดทุ่มหนึ่ง
โอ้
ถ้าว่ามื้อสินี่ก็เก้าโมงฮอดจากนี้เดี๋ยวถ้าว่าแฟนมื้อนี่ก็เสาร์มีมื้อนี่ก็เสาร์เด้
เออเออ ๆ
<laughs> นี่ได้แล้วนี่ก็เสาร์
เออ
เอาพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนะตุ๊ก
ซื้อกินพอได้อันจุนเจือเนาะ
อืม แม่น
แม่นแล้ว
มันมันบ่มีแฮงซื้อมัน
อืม
เมื่อยบ่เราเหอะคือไปเอ็ดนำเขานี่แหละ
อืม มันใช้แรงเรา
เราคือ แม่นลาเด้นะตุ๊กเด้บัดอาหารคุมื้อบ่ได้พักบ่ได้อาหารเนี่ย
เออ ต้องทั้ง ทั้งงานตัวเอง ทั้งงานอันข้างนอก สองจ็อบเนาะ
หาได้พอสิกินแล้วก็เอาวะฮอดละมีตื้อ
อืม แม่นแล้วอีหล่าคำแพง
<chuckles> นี่คือมันเหลือหลายมันแล้วบ่ได้ใช้
เออ แม่นแล้วแม่นแล้วเอาพออยู่พอกินเฮาสบายใจแล้วเฮาก็โอเค
<chuckles> แม่นจ้ะ
อืมอืมก็ดีบ่นี่มันก็ผ่อนคลายเฮาบ่หลังเลิกงานมาก็ดูทางทำ
ก็ไขก็บูดอาหารได้เอ็ดอันนี้เออ
ใครก็บ่เอ็ดเตอมาอืมใครก็บ่เอ็ดเตออีหลีมาได้การอ่ะเสร็จแล้วค่ะขนมขนมเค้กญี่ปุ่น
<chuckles>
น่ากินขนาด